พรบ Entertainment Complex วันนี้นะคะเมื่อเช้านี้เองนะคะโบได้ไปเข้าร่วมงานงานหนึ่งซึ่งดีมากๆนะจัดโดย TP Channel นะคะหรือว่าวิทยุโทรทัศน์รัฐสภานะงานนี้มีชื่อว่าเวทีกลาง Entertainment Complex นะคะเวทีกลาง Entertainment Complex เดี๋ยวขอเข้าไปดูอัปเดตนะคะในเพจของวิทยุโทรทัศน์รัฐสภานะว่ามีการสรุปข้อมูลไว้ให้หรือยัง เวทีนี้น่าสนใจตรงนี้ค่ะตรงที่ผ่านมาเนี่ยเรามีการถกเถียงเรื่อง Entertainment Complex กันเยอะแต่ว่าเนื่องจากสื่อมวลชนในยุคนี้เนี่ยก็มีความเป็นฝั่งเป็นฝ่ายค่อนข้างเยอะเนาะ บางทีเราเปิดช่องไหนไปฟังเนี่ยก็จะได้ฟังแต่แบบค้านก็ค้านอย่างเดียวหรือสนับสนุนก็สนับสนุนอย่างเดียวทางวิทยุโทรทัศน์รัฐสภาเขาก็เลยเล็งเห็นนะคะว่าอ้าวเขาก็มีสื่อเป็นสื่อเหมือนกันนะ แล้วสื่อของสภาเนี่ยก็น่าจะเป็นพื้นที่กลางได้ดีที่สุดละนะก็เลยมีการทำ เวทีนี้ขึ้นนะคะให้ชื่อว่าเวทีกลาง Entertainment Complex เวทีจัดแบ่งเป็น2ส่วนค่ะส่วนแรกเนี่ยก็จะเป็น ท่านผู้แทนจากฝ่ายรัฐบาลผู้แทนจากฝ่ายค้านนะแล้วก็ ทางวุฒิสภาผู้แทนจากวุฒิสภาเนี่ยมาปาฐกถานะคะบอกว่า ข้อคิดของตัวเองเนี่ยเป็นยังไง ขอเริ่มจากคุณศึกสิทธิ์นะคะคุณศึกสิทธิ์นี่อีกหน่อยเราคงจะได้เห็นหน้าเห็นตาบ่อยขึ้นนะคุณศึกสิทธิ์ศรีจอมขวัญ รองเลขาธิการนายกรัฐมนตรีฝ่ายการเมืองนะคะได้ออกมานำเสนอข้อมูลนะในส่วนของข้อเสนอพรบ Entertainment Complex นะคะโดยมีส่วนที่ไฮไลท์บอกว่า Entertainment Complex ไม่ใช่การพนันออนไลน์ในพรบเขียนไว้ชัดเจนว่าพนันออนไลน์ไม่ได้รับอนุญาตใน Entertainment Complex นี่ไม่ใช่คาสิโนเสรีไม่ใช่การเปิดบ่อนเสรีเป็นโมเดลที่เลือกไว้คือ limit จำนวน license โดยการกำกับด้วยมูลค่าการลงทุนที่สูงแล้วก็เขาก็มีการ present นะคะถึง ข้อดีต่างๆของ Entertainment Complex นะว่ามีสัดส่วนมีอะไรบ้างนะคะมีคอนเสิร์ตฮอลล์ใหญ่ขนาดไหนแล้วมันจะดึงดูดคนมามากขนาดไหนนะคะมีโรงแรมมีห้างสรรพสินค้ามีอะไรต่างๆแล้วก็พูดถึงนโยบายในการกำกับนะอย่างเช่นว่าถ้าเกิดว่าใครเนี่ยเข้าไปเล่นติดกันเป็นจำนวนกี่ชั่วโมงเขาจะมีเจ้าหน้าที่ไปบอกให้หยุด และถ้าเกิดใครแบบไปเล่นสมมุติ3วันติดกันแล้วอย่างเงี้ยหมดโควต้าในช่วงเวลาหนึ่งเขาจะให้เลิกเล่นอันนี้คือมาตรการป้องกันผีพนันนะคะก็ถือว่ารัฐบาลก็คิดอะไรมาเยอะพอสมควรนะคะใครอยากฟังเต็มๆไปฟังในไลฟ์ของวิทยุโทรทัศน์รัฐสภา อีกท่านหนึ่งที่พูดไว้น่าสนใจนะคะก็คือสวนรเศรษฐ์ปรัชญากรนะคะกรรมาธิการ วิสามัญพิจารณาศึกษา การเปิดสถานบันเทิงครบวงจรของวุฒิสภา คุณนรเศรษฐ์บอกว่าการมาของคาสิโนจะทำให้สถานการณ์คอร์รัปชันในประเทศเราแย่ลงหรือเปล่า มีการพูดถึงดัชนี CPI จะลดลงไปไหม หรือมองอีกมุมคือดัชนีเกี่ยวกับการคอร์รัปชันนะคะ Corruption Performance Index นะคะ หรือมองอีกมุมนะคะ ในการที่ดัชนี CPI Corruption ในบ้านเราที่แย่อยู่แล้ว จะทำให้การเข้ามาของคาสิโนและการบังคับใช้กฎหมายที่เราตั้งใจ ว่าจะบังคับใช้ให้ได้ตามที่ตั้งใจ จะบังคับได้จริงหรือไม่ อันนี้ก็คือประเด็นนะคะที่เขาพูดถึง นอกจากนี้คุณนรเศรษฐ์เนี่ยนะก็มีการโชว์สัดส่วนของรายได้ด้วยนะคะ ซึ่งโบดูแล้วก็น่าสนใจดีก็คือเมืองไทยเนี่ยจะเอาโมเดลสิงคโปร์เซนโตซานะที่สิงคโปร์เนี่ยก็มีสวนสนุกมีอะไรหลายหลายอย่างเลยนะคะ แต่ปรากฏว่ารายได้ถึง 68 นะ 60 กว่าเปอร์เซ็นต์ ถ้าจำไม่ผิดคือ 68% น่ะ จาก Entertainment Complex ทั้งหมดนะคะ 68% เนี่ยมาจากคาสิโน อันนี้คือตัวเลขของเซนโตซา ซึ่งพอดู present ถึงจุดเนี้ยก็ทำให้รู้สึกว่า ถ้าเอาคาสิโนออกนี่อาจจะหานักลงทุนยากหรือเปล่านะคะ นั่นคือเหตุผลที่รัฐบาลเอาคาสิโนไว้หรือเปล่านะ อีกท่านหนึ่งที่ไม่พูดถึงไม่ได้ก็คือจากฝ่ายค้านนะคะ ก็คือคุณธีรชัยภูวนาถนรานุบาลนะคะ จากพรรคพลังประชารัฐนะ เขาบอกว่าอยากให้ท่านผู้ชมนะคะ ตระหนักนิดนึงว่าที่เราถกเถียงกันวันนี้ไม่ใช่ส่วนของ Entertainment Complex ในส่วนของสวนสนุกหรือศูนย์คอนเสิร์ต แต่เรากำลังถกเถียงกันว่าการที่จะมีสถานบันเทิงครบวงจรที่มีคาสิโนอยู่ด้วยนั้น อันนี้เป็นสิ่งที่เหมาะสมกับไทยหรือไม่ การจะมีสถานบันเทิงรูปแบบต่างๆที่ไม่มีคาสิโน เชื่อว่าประชาชนยอมรับอยู่แล้ว อันนี้เขาก็พูดในมุมที่ไม่อยากได้คาสิโน มีอีกท่านหนึ่งขอพูดอีกสัก2คนแล้วกัน เดี๋ยวจะไปจบที่ประเด็นขัดรัฐธรรมนูญหรือไม่โดยอาจารย์จรัญนะคะ ก็คือ ท่าน นายกสมาคมผู้ประกอบการโรงแรมเนี่ยนะมีการให้ทัศนะไว้น่าสนใจนะคะ บอกว่าถ้าเกิดว่าจะทำเนี่ยท่านมองว่าควรจะเป็นการไปทำใน ที่ที่มันไม่ใช่แบบกลางเมืองแบบกรุงเทพอ่ะ เพราะว่าที่กรุงเทพอ่ะเอาอะไรมาลงเนี่ยมันก็มีคนคือคนเยอะอยู่แล้วนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าจะทำเนี่ยเราไปอยู่ในจุดที่มันเหมือนมันกระจายนักท่องเที่ยวออกไปเนี่ย น่าจะเป็นประโยชน์มากกว่านะ แล้วก็บอกว่าถ้าเกิดว่าไป ทำตรงนั้นถ้ากฎหมายเขียนให้ทำในพื้นที่นอกเมืองแบบนั้นเนี่ย แล้วไม่มีใครไปลงทุนท่านก็บอกว่าเราก็ไม่เสียอะไรเพราะสิ่งที่เราต้องการคือการกระจายไปถ้าไม่มีใครอยากจะไปทำรัฐก็ยังไม่เสียอะไรอันนี้เป็นการมองเชิงยุทธศาสตร์อีกแบบหนึ่งนะก็น่าสนใจดีนะคะอยากจะให้ไปฟังนะมีการพูดถึงว่าถ้าจะไปลงที่ไหนเนี่ย ต้องถามประชาชนในพื้นที่ด้วยว่าเขาโอเคหรือเปล่านะแล้วก็อาจจะต้องให้ผลประโยชน์นะคะเป็นการพัฒนาพื้นที่อะไรตรงนั้นไป โบขอปิดท้ายด้วยประเด็นจากอาจารย์จรัญ ภักดีธนากุลอดีตตุลาการศาลรัฐธรรมนูญนะซึ่ง ประเด็นนี้ต้องถือว่าเป็น ประเด็นที่ทาง รัฐบาลอาจจะต้องฟังไว้เยอะๆคืออาจารย์ชี้เป้าเลยนะคะอาจารย์ชี้เป้าบอกว่า Entertainment Complex เนี่ยร่างพรบนี้ถ้าเกิดว่าเสนอไปเนี่ยมีความ เข้าข่ายนะคะที่จะขัดมาตราอะไรบ้างในรัฐธรรมนูญนะมีการไล่เรียงมาเดี๋ยวไปหาอ่านนะมาตรา50วงเล็บ10นะอันนี้น่าจะเกี่ยวกับหน้าที่ของพลเมืองต่อรัฐนะคะมาตรา63มาตรา58แล้วก็มาตรา65ที่เกี่ยวข้องกับยุทธศาสตร์ชาติ20ปีนะคะก็มีความสุ่มเสี่ยงทางกฎหมายมากขนาดนี้ในประเด็นของการจะขัดรัฐธรรมนูญหรือไม่นะซึ่งอันนี้ก็น่าจะทำให้เราพอจะประเมินได้เหมือนกันนะคะว่า ตกลงแล้วเนี่ยอนาคตของ Entertainment Complex ในรัฐบาลแพทองธาร ชุดที่2นะก็คือที่ที่มีการปรับครม.ใหม่เนี่ยนะคะที่มีเสียงลดลงเนี่ย เราก็ <coughs> มีความซับซ้อนนะภายในหมู่พรรคร่วมพอสมควรเนี่ยทำให้เราน่าจะพอเดาได้แล้วนะคะว่ารัฐบาลเนี่ยจะผลักดันพรบ Entertainment Complex ต่อไปหรือเปล่า ส่วนตัวประเมินว่าอย่างน้อยคือยังไม่รีบแน่ๆนะยังไม่รีบแน่ๆแล้วในวันนี้เนี่ยหนึ่งในผู้เข้าร่วมอภิปรายก็มีการเปิดเผยนะว่าเขาได้คุยกับคุณศึกสิทธิ์ศรีจอมขวัญที่ข้างล่างเวทีนะคะก็ได้ความว่าอาจจะยังเลื่อนไปก่อน ถ้าจำกันได้นะพรบ Entertainment Complex เนี่ย เป็นร่างพรบเนี่ยนะคะมันถูกดันขึ้นมาอยู่คิวหมายเลข1อยู่คิวหมายเลข1ของการพิจารณาในสภาผู้แทนราษฎรทุกคนจำได้ไหม แล้วตอนนั้นมันคือหลังแผ่นดินไหวใหม่ๆ มีการเลื่อนคิวนะคะโดยพรรคเพื่อไทยเนี่ยขยับคิวพรบ Entertainment Complex ขึ้นมาไว้เป็นคิวที่1เลย แล้วก็ในวันนั้นน่ะที่เอาเรื่องนี้เข้าสภาผู้แทนราษฎรน่ะ แล้วถ้าจำกันได้วันนั้นน่ะคือวันที่คุณชัยชนกเขามีซีนคุณชัยชนกชิดชอบจากพรรคภูมิใจไทยเนี่ยก็ประกาศขึ้นมาว่าผมจะไม่พิจารณา พรบ Entertainment Complex ไม่พิจารณาเรื่องคาสิโนตอนนี้เป็นอันขาด เพราะว่าวันนี้บ้านเมืองมีปัญหาที่เร่งด่วนกว่า มีเรื่องแผ่นดินไหว มีเรื่องภัยพิบัติมากมาย แล้วก็เขาก็บรรยายเรื่องภัยพิบัติต่อไปจำได้ใช่ไหมคะ นั่นแหละค่ะ อันนั้นน่ะคือสิ่งที่ทุกคนจำได้นะ แต่สิ่งที่ทุกคนอาจจะลืมไปแล้วก็คือ ร่างพรบเนี้ย มันจ่อคิวอยู่เป็นอันดับหนึ่ง แล้ววันนั้นเนี่ยก็เมื่อมีความเห็นจากสมาชิกส่วนใหญ่ของสภานะบอกว่าอย่าเพิ่งเลย เรามาคุยญัตติด่วนเรื่องแผ่นดินไหวกันเถอะ นะ ร่างนี้ก็เลยยังไม่ได้ถูกพิจารณาในวันนั้น แล้วเหตุการณ์ในวันก่อนนั้นก็นำมาสู่รอยร้าวต่างๆ ระหว่างพรรคร่วมรัฐบาล 2 พรรคใหญ่เนี่ยนะคะ แต่ที่จะบอกก็คือว่าคิวนี้มันยังอยู่นะ เปิดสภาเนี้ยลองดู ถ้าเกิดว่าทุกอย่างยัง on track แบบที่พรรคเพื่อไทยวางแผนไว้ เปิดสภามาปุ๊บ จะได้พิจารณาพรบ Entertainment Complex เป็นร่างแรกนะคะ แต่ถ้าเกิดมีการเปลี่ยนแผนก็ร่างนี้คงจะถูกถอนออกไปก่อนนะ หรือว่าขยับคิวไปไว้หลังๆก่อนนะ แล้วเดี๋ยวดูความพร้อมเมื่อไหร่ก็ค่อยใส่เข้ามา เพราะว่าวันนี้เรื่องมันเยอะเหลือเกินนะคะ รัฐบาลคงต้องจัดลำดับความสำคัญดีๆเลยค่ะวันนี้ก็นั่นก็คือเรื่องทั้งหมดนะคะ ที่เอามาฝากกันในวันนี้นะ เดี๋ยวจะลองพยายามเข้าไปดูว่า สามารถอ่านคอมเมนต์ได้ไหมนะคะ เพราะว่าแอปนี่เวลาออกไปแล้วมันเข้าไปแล้วมันก็จะไม่ค่อยขึ้นคอมเมนต์ให้อ่านแล้วนะ เพื่อนๆทาง YouTube
คิวอยู่เป็นอันดับหนึ่ง
ขอโทษค่ะ ยังอ่านได้อยู่นะคะ คุณแก้วตาถามนะคะว่า แล้วเรื่องพลังงานที่มีคนออกมาพูดว่าวันที่3จะมีการเสนอเข้าสภาจริงไหมคะ อันนี้ผมไม่แน่ใจเดี๋ยวไว้เช็คให้นะคะ คุณพิสิทธิ์บอกว่าข้ออ้างหรือเปล่าครับ ถ้าหานักลงทุนไม่ได้ก็เลิกไปทำอย่างอื่นดีกว่าไหม โอ้ค่ะ คุณการตาพูดประเด็นน่าสนใจนะ บอกว่าเอาออกเถอะ ตอนหาเสียงไม่มีนะ คาสิโน วันนี้ในวงสนทนามีพูดประเด็นนี้เหมือนกันนะคะ บอกว่าตอนหาเสียงไม่มีเลยจริงๆ ตอนเศรษฐาหนึ่ง รัฐบาลเศรษฐาก็ยังไม่มี พอมาถึงรัฐบาลแพทองธาร ในการแถลงนโยบายนะคะ มีการใช้คำว่าจะผลักดัน man-made destination man-made destination แปลว่าสถานที่ท่องเที่ยวที่สร้างขึ้นโดยมนุษย์ ก็คือไม่ใช่ภูเขา ไม่ใช่ทะเล ไม่ใช่น้ำตกเนาะ แต่ว่าต้องเป็นที่ที่สร้างขึ้นโดยมนุษย์ ซึ่งในความหมายก็หมายถึง Entertainment Complex ที่มีคาสิโนอยู่ข้างในเนี่ยแหละ แต่ว่านายกใช้คำว่า man-made destination สถานที่ท่องเที่ยวที่มนุษย์สร้างขึ้น ก็เลยยังเป็นข้อถกเถียงอยู่ว่า แล้วจริงๆ ถ้าใช้คำนี้ในนโยบายอ่ะ มันจะหมายความว่า รัฐบาลต้องทำ Entertainment Complex หรือเปล่า มันคือความหมายเดียวกันขนาดนั้นหรือเปล่านะคะนำมาสู่ข้อสรุปบนเวทีกลางในวันนี้ ก็เสียงส่วนใหญ่สรุปตรงกันเลยว่า อยากให้มีการทำประชามติ เนื่องจาก นโยบายนี้ไม่เคยถูกนำเสนอในการเลือกตั้ง เนื่องจากวันนี้พรรคร่วมรัฐบาลไม่ได้เหมือนเดิมแล้ว จะถือว่าเสียงส่วนใหญ่จะเอาได้หรือเปล่า แล้วก็เนื่องจากว่าในตอนที่นายกแถลงนโยบายก็ตามเนี่ยไม่ได้ใช้คำพูดตรงๆว่ามันจะมีคาสิโนอยู่ในนั้นด้วย ดังนั้นความเห็นของคนจำนวนมากก็คือบอกว่ามันยังไม่เคยได้รับการมอบอำนาจจากประชาชนให้มาทำนโยบายนี้ ดังนั้นถ้าจะทำจริงๆควรจะมีการประชามติก่อนอันนี้ก็เป็นโจทย์ที่ทางรัฐบาลคงจะต้องรับไปนะคะ เพราะว่าเป็นเรื่องที่มีความสุ่มเสี่ยงในหลายมิติมากพอสมควรเลยนะ